สวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปซดน้ำร้อนๆนะคะ ต้มไว้ซดน้ำร้อนๆ เอาไว้กินคู่กับกับข้าวเผ็ดๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกผัดกะเพราผัดเผ็ด ได้น้ำซุปร้อนๆสักถ้วยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ เมื่อวานแค่เลไปเดินห้างมาแล้วไปเจอกระดูกซุป เขาเพิ่งเอามาเทใส่ถาดค่ะกำลังสดๆใหม่ๆสวยๆเลยเนี่ย แค่เลได้มาเมื่อวานก็เอาไปแช่ฟรีซไว้วันนี้ก็แข็งเลยนะคะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเอาไปละลายนะคะ เราสามารถเอามาทำขั้นตอนการต้มน้ำซุปได้เลยค่ะ ทั้งหมดโลครึ่งนะคะ นี่กระดูกน้ำซุปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีหอมหัวใหญ่ค่ะ วัตถุดิบซื้อมาในห้างทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ หอมหัวใหญ่เนี่ยจะให้ความหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้าใหญ่ๆ1หัวเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำร้อนของเราเดือดแล้ว เราก็นำมาลวกหมูทำแบบนี้นะคะ จะลวกคราบเลือดคราบคาวของกระดูกหมูทำให้เวลาเราเอากระดูกหมูไปต้มน้ำซุป น้ำซุปจะใสน้ำซุปไม่ขุ่นไม่ดำค่ะลวกสักประมาณ 2-3 นาที หรือแค่พอสีซีดๆนะคะพลิกกลับด้านแบบนี้ได้เลยจ้า มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมต้มได้เลยเนาะเราจะปรุงทุกอย่างข้างนอกก่อนยังไม่ตั้งไฟ ใส่กระดูกหมูลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ปริมาณส่วนผสมแค่เลไม่มีให้เป๊ะนะคะ ก็ใช้เป็นวิธีการกะปริมาณเอาค่ะ แล้วก็จะเป็นหัวไชเท้าค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ ใส่เยอะยิ่งมีรสชาติที่หวานเนาะ อันนี้จะเป็นคนอก้อนค่ะ คนอซุปก้อนใส่สักประมาณ2ก้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปนิดหนึ่งนะคะ10กว่าเม็ดค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ก็ลองกะเอาปริมาณเอานะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าสะอาดให้ท่วมตัวน้ำซุปตัวกระดูกหมูตัวหัวไชเท้าของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำไปต้ม เราใช้เตาถ่านนะคะ วันนี้ใช้เตาถ่านไฟอ่อนๆ ใช้เวลาต้มสักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ใช้ฝาหม้อปิดไฟก็เป็นไฟอ่อนๆ ระหว่างนั้นนะคะ สักประมาณ10นาทีหรือว่าพอน้ำเดือดเนี่ย เราก็เปิดมาช้อนฟองอากาศค่ะ อันนี้ข้ามมาให้ดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้มน้ำซุปของเราเอาไว้ซดน้ำร้อนๆ เอาไว้กินกับผัดกะเพราหรือว่ากับข้าวเผ็ดๆ น้ำใสๆ ความหวานจากหัวไชเท้า จากหอมหัวใหญ่ ลองทำกันดูนะคะ นอกจากจะเอามากินกับข้าวกับอาหารแล้วนะ เวลาทำกับข้าวเราใช้น้ำซุปตัวนี้ทำแทนน้ำเปล่า รับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ ลองทำดูนะคะ